คุณกำลังท้อแท้กับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณกำลังพยายามทำอะไรอยู่แล้วคุณยังไม่สำเร็จสักที จนคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตนี้มันช่างยากเหลือเกินมันท้อแท้จนมันรู้สึกเหมือนมันสิ้นหวังจนคุณอยากจะถอดใจล้มเลิกอยู่แล้ว ผมอยากจะบอกคุณนะครับว่า คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแน่นอน มีคนมากมายเขาก็กำลังล้มลุกคลุกคลานเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เขาเชื่อมั่นอยู่เหมือนกับคุณ แต่ผมแค่อยากจะบอกว่า จงอย่าเลิกที่จะเชื่อมั่นนะครับว่าคุณจะทำมันไม่ได้ว่าคุณจะทำไม่สำเร็จ มีเรื่องราวมากมายนะครับที่พวกเราเนี่ยได้อ่านเป็นเรื่องราวของคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วถ้าเราไปอ่านดีๆเราจะเห็นว่าเส้นทางของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยจะยกตัวอย่างจากง่ายๆเลยก็คือนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์ชื่อดังโทมัสเอดิสันที่เราได้เรียนกันสมัยเราเด็กๆนะครับ ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ขึ้นชื่อว่าเขาไม่เคยยอมแพ้กว่าเขาจะผลิตหลอดไฟขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นกันนะครับเขาได้พยายามไปมากกว่าพันครั้งซึ่งเขาก็บอกว่า นับพันครั้งนะครับเขาไม่ได้ล้มเหลวนะครับ เขาแค่รู้ว่าอะไรที่มันทำไปแล้วไม่สำเร็จเท่านั้นเองผมอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับเหมือนกับโทมัสเอดิสัน ว่าการที่เราทำอะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จสักทีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การได้เราได้รู้ว่าอะไรที่เราทำแล้วมันไม่ work ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ย่อท้อและต่อสู้ เราจะพบกับความสำเร็จที่ปลายทางแน่นอนเหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จหลายๆคนที่เราได้อ่าน ขอเพียงแค่ เราพยายามพัฒนาตัวเองหาหนทางที่มัน work กว่าเดิมปรับวิธีใหม่ๆผมเชื่อนะครับว่าไอ้ความรู้สึกล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบที่คุณพบอยู่มันก็เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเองครับ